ยังเป็นปมร้อนที่สังคมให้ความสนใจหนักมากเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่นักร้องสาวใบเตยสุธีวันและสามีดีเจแมนพัฒนพล เจอหมายเรียกในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ใน 3 ข้อหาหนักได้แก่ ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ทั้งคู่นะคะเจอกระแสสังคมอย่างหนัก ถูกขุดคุยนะคะคลิปที่เกี่ยวกับการเปิดบ้าน 50 ล้าน พาชมของแบรนด์เนมต่างๆ นานามากมาย มาตั้งข้อสงสัยเรื่องเส้นทางการเงินแบบไม่ได้พักกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีข่าวลือว่าทั้งคู่ได้เดินทางออกจากประเทศไทย ไปที่ประเทศสิงคโปร์แล้วนะคะทำให้หลายคนนะคะยิ่งอยากรู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ โดยทางด้านผู้จัดการนะคะอย่างลุกชานวิทย์นะคะน้องชายเพียงคนเดียวของใบเตยสุธีวัน ก็ได้ออกมายืนยันว่าพี่สาวแล้วก็พี่เขยของตนนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนยังอยู่ในประเทศไทยเหมือนเดิม มากไปกว่านั้นนะคะณขณะนี้ทั้งคู่ก็กำลังประชุมอยู่กับทีมทนาย เพื่อเตรียมหลักฐานสำหรับการให้ปากคำวันที่ 15 กันยายนนี้ ตามที่ DSI เรียกตัวอีกด้วย ทั้งนี้นะคะทางด้านทนายเจมส์ค่ะก็ได้มาพูดถึงเรื่องนี้ว่า เรื่องทั้งสองคนออกนอกประเทศไม่น่าจะใช่ เพราะเขายังอยู่บ้านปกติไม่ได้ไปไหน และยังอยู่ในไทยเลย คือคนที่คุยกับแมนเมื่อวานคุยกัน2รอบแล้ว แต่แยกประเด็นก่อนนะ พี่คุยกับแมนคนเดียวไม่ได้คุยกับใบเตย เราคุยผ่านแมน เพราะไม่อยากให้เตยไม่สบายใจ เขาเป็นผู้หญิงด้วย แต่ในกรุ๊ปไลน์เรายังมีอยู่ปกติก็คุยกันที่สำคัญข่าวลือนี้อยากให้ดูไทม์ไลน์ใบเตยด้วย เขายังไลฟ์สดขายของอยู่เลย คือเพจที่ออกมาปล่อยข่าวว่าเขาไปต่างประเทศไปสิงคโปร์แล้วนั้น คือพยายามปั่นให้แมนใบเตยเป็นผู้ร้ายในโลกออนไลน์ มันไม่มีอะไรเลย ส่วนวันที่ 15 กันยายนนี้ที่ DSI นัดนั้นก็ไปปกติ แต่ผมไม่ได้ไปด้วยเพราะติดศาลแต่จะมีทีมผมไปแทนครับ จริงๆ เรื่องหลักฐานอยากให้เข้าใจว่ามีการแยกออกเป็น2ส่วน คือส่วนหนึ่งอยู่ในสำนวนเรียบร้อยแล้ว แต่ส่วนที่2ที่เราเตรียมคือเป็นหลักฐานที่ชื่อว่าพนักงานสอบสวนในคดี ก่อนเขาถามไปไม่ถึง เช่น มียอดเงินบางยอดที่เขาไม่ได้ถาม เราก็ไม่ได้อธิบายไป เพราะเราก็จำไม่ได้ คือพนักงานสอบสวนเขาสงสัยอะไรก็ถาม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาสงสัยอะไรยังไง เราตอบในสิ่งที่เขาสงสัยก็แค่นั้น แล้วเรื่องรูปที่ออกมาจะมีแค่2รูปหรอดูให้ดี ผมอธิบายก่อนว่ารูปที่แมนนั่งหัวโต๊ะประชุม เขาใส่เสื้อยืดไปเหมือนไม่ได้เตรียมตัวไป ดูคอมพิวเตอร์ที่วางอยู่ด้วย ในรูปเป็นเด็กสีไวโอลิน มันเป็นการประชุมยาถังเช่า เขานั่งดูกัน คือรูปพวกนั้นเขาแชร์ได้หมดทุกยอดเลย และยิ่งใบเตย ผมบอกเลยว่าไม่เกี่ยวข้องแน่นอน มั่นใจเพราะใบเตยไม่มีเงินเข้าหรือออกจากอภิรักษ์เลย เรื่องเพจที่ออกมาปล่อยข่าว เพจเอาผิดไม่ได้ แต่รู้ๆอยู่แล้ว เพราะไม่มีตัวตนครับ ก่อนที่ล่าสุดนะคะ ทางด้านเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex-3D ค่ะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนะคะ โดยครั้งนี้ค่ะได้โพสต์ภาพของทนายเจมส์และก็ดีเจแมนพร้อมข้อความที่ว่า ข่าวกรองภายใน เราได้สืบทราบมาว่าตอนนี้ทนายเจมส์เครียดมาก เพราะ DSI จะฟันข้อหาหนักทั้งใบเตยแล้วก็ดีเจแมน โอกาสประกันตัวนั้นเหลือศูนย์ ถ้าสองคนนี้จะหนีก็มีคนจับตาดูทั้งประเทศ จะถอนตัวจากการเป็นทนายก็จะกลายเป็นต้องทิ้งลูกความของตัวเองไว้กลางทาง ทนายเจมส์หนึ่งคนปะทะกองทัพพนักงานสืบสวน DSI พร้อมพยานซัดทอดกว่า 100 ปาก และหลักฐานเชื่อมโยงอีกบานตะไทย ถ้าผมจะแนะนำทางออกสวยๆให้ทนายเจมส์ก็จ้างมอไซค์สักหนึ่งคันเอาทรงแว้นๆหน่อย ขับชนทนายจนได้รับบาดเจ็บ แล้วทนายเจมส์ก็ขอถอนตัวจากคดี วิธีนี้เจ็บตัวแต่ไม่เสียหน้า ถ้าดีเจแมนชะตาขาดขึ้นมา ทนายเจมส์จะได้ไม่รู้สึกผิดมากที่พาน้องชายไปจบที่คุก แต่ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ทนายเจมส์ก็ต้องบอกให้แมนซัดทอดตัวใหญ่กว่า พร้อมชี้เป้าทรัพย์สินให้ DSI ยึดเพิ่ม แบบนี้อาจจะพอมีหวัง แต่จะให้ดีให้การกับ DSI เสร็จ แล้วตั้งโต๊ะแถลงแบบไม่กลัวคดีหมิ่น กับคนที่ต้องการซัดทอดเลย สังคมอาจจะกลับมาให้อภัยนะ เพราะเวลานี้ใครไม่ซัดทอดจบในคุกลูกเดียว ก็เรียกได้ว่าเมื่อไหร่ที่เพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex-3D นะคะได้ออกมาเปิดโปงหรือแฉ ก็ทำเอาคนที่โดนนะคะ ก็มีสะดุ้งบ้างเลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ